สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าสิพามาแกง อ่า ปลาใส่ผักอีฮุมหรือมะรุม มะลุมค่ะ ภาษาไทยเขาเอิ้นมะลุม บ้านเฮาเอิ้นผักอีฮุมจ้ะ นี่เนาะค่ะ อันเครื่องมันก็สิมีจั่งซี้ล่ะค่ะ มีปลา ปลานิลเนาะค่ะ ปลานิลสับเป็นท่อนเอาไว้ แล้วก็ผักอีฮุม นี่ ผักอีฮุมมะลุมเราเนี่ย ก็ปอกเปลือกออกค่ะ นี่มันจะได้กินง่าย ปอกเปลือก แล้วก็นี่พริกแกงป้าโขลกเอาเอง ใส่ อ่า ข่าตะไคร้ หอมแดงกระเทียมอีหยังพวกนี้ใส่ลงไปได้จ้ะ นี่ป้าโขลกไว้เรียบร้อยแล้วก็มี อ่า น้ำปลา มี อ่า น้ำปลาร้าเนาะจ้ะ แล้วที่นี่เนาะ เฮามาเบิ่งจ้า นี่เด้อ นี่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 จ้ะ น้ำเดือดแล้ว อ้าว เฮาเอาพริกแกงใส่ลงไป ละลายน้ำ ใส่ลงไปเด้อจ้ะ พริกแกงใส่ เออ แต่ป้าขอเว้าให้ฟังอีกอย่างหนึ่งว่า เอ่อ มันจะต้องมีผักอีตู แกงลาวๆเราจะต้องมีผักอีตูพอดี ผักอีตูมันบ่มีป้าก็ลืมคาว เออ คันบ่มีผักอีตูก็ต้นหอมก็ได้จ้ะ มันบ่มี บ่มีเราก็บ่ใส่ล่ะค่ะ แค่นี้ก็แซ่บแล้ว อ่า เอาเนื้อปลาลงใส่เด้อจ้ะเด้อ ร้อนๆสิ เอาปลาลงใส่ก่อนค่ะ ปลาใส่ น้ำเดือดๆ เอาปลาใส่ เราจะไปคนพร้อมเด้อจ้ะ ปล่อยให้มัน อันสุกไปจักพัก มันจะคาว นี่ อ่า เสร็จแล้วเนาะจ้ะ นี่ เฮาก็ นี่ ปล่อยไว้จักพักหนึ่ง เสร็จแล้วตามด้วย ค่ะ นี่ ผักอีฮุมค่ะ ใส่ผักอีฮุมลงไป มะรุมเรานี่แหละจ้ะ มะ <coughs> มะรุมมะตุ่มเฮานี่ล่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้สองถุงจ้ะ แกงหลายๆจักหน่อย เอาไปเพื่ออันคุณยายสมจิตพร้อม จ้า นี่ ใส่ลงไป กินง่ายค่ะ กินง่าย ค่ะ สมัยตะกี้บ้านเฮาบ่เฮ็ดจั่งซี้ดอก อันแบบนี้มีแต่อันพวกกอทอมอเพิ่นเฮ็ด บ้านเฮาสิบ่เฮ็ดจั่งซี้ บ้านเฮาก็ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแค่นั้นล่ะ ทีนี้คนบ้านเฮาเนาะไปอยู่กรุงเทพหลาย ก็ได้ไปเห็นแนวนั้นเห็นแนวนี้ก็จำเขามาเฮ็ด อืม บางคนนี่เขาขูดเด้ ผ่าแล้วเขาก็ขูด ขูด เออ กินง่ายค่ะ แต่อันนี้มันปอกบ่ค่อยเกลี้ยงปานใดก็สิมีอันพวกเปลือกนิดๆหน่อยๆค่ะก็บ่เป็นหยังเราก็กินได้ อืมแซ่บอยู่แซ่บอยู่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เขี่ยลงจ้ะ นี่เนาะ อ่าจ้ะนี่ทิ้งไว้จักพักหนึ่งค่ะ ให้ อ่า นั่นก่อน ให้เพิ่นใกล้ใกล้สิสุกก่อน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นเถาะเราค่อยเอาเครื่องปรุงมาใส่เครื่องปรุงเราก็สิมีน้ำปลาแดกน้ำปลานี่ล่ะค่ะ เอามาใส่แล้วก็ซิมเบิ่งรสชาติค่ะอ่าผงชูรสจักหน่อยก็ได้ หรือสิเป็นรสดี เติมรสดีเข้าไปนำจักนิดก็ได้ แล้วแต่แล้วแต่ อันนี้แล้วแต่ผู้มักค่ะ ว่าสิมักกันจั่งใดแล้วแต่การ present ของแต่ละคนเนาะจ้ะค่ะ อืมป้ากะปีบ่ได้เฮ็ดกินผู้เดียวเนาะป้ากะปีก็สิใส่รสดีเข้าไปจักหน่อย เพราะอันสิเอาไปสู่คุณยายสมจิตกินนำอืมป้ากะปีก็ใส่รสดีลงไปค่ะรสดีก็ปิดบ่ค่อยสนิทก็อ่ามันก็สิเป็นก้อนจ้ะนี่ใส่รสรสดีลงไป ใส่อีกจักนิดอืมเออใส่รสดีลงไป สมัยใหม่สมัยใหม่จ้ะคันสมัยเก่าน่ะเขาบ่ใส่ดอกรสดีอะฮอดบ่รู้จักพร้อมพู้นล่ะ นี่สมัยใหม่เราต้องเฮ็ดตามใจ สมัยใหม่จ้ะพี่ดุง นี่นี่เสร็จแล้วเนาะจ้ะเราก็ใส่น้ำปลาจ้าป้ามักใส่น้ำปลาทิพรสเด้ออืมป้ามักทิพรสโอ้ย สมัยตะกี้ผู้ใดได้กินทิพรสนี่สุดยอดแล้ว สุดยอด สุดยอดเฮ็ดบ่ค่อยเผ็ดเด้อป้าเฮ็ดบ่ค่อยเผ็ด เพื่อคุณยายสมจิตกินนำ บ่ค่อยเผ็ดค่ะบ่ค่อยเผ็ด นี่น้ำปลาแดกทุกมื้อนี่ เขามีน้ำปลาแดกขวดขายค่ะเขาก็ใส่ลงไป จ้า อ่า จ้ะใส่ลงไปใส่ลงไป มักหลายก็ใส่หลายมักหน่อยก็ใส่หน่อยค่ะ มันบอกกันบ่ได้เด้อป้าบ่ได้อันมักกะว่าเป็นอัน ซ้อนตวงเป็นนู่นเป็นนี่ป้าบ่ได้กะจั่งซั้น ป้าก็ซิมเบิ่งเอา อืม ซิมเบิ่งเอาพอดีก็ได้ บ่พอดีอิหยังก็เติมเอา ค่ะเดี๋ยวป้าสิซิมเบิ่งก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง อ้าว โอ้นัวนัวนัว ขาดปลาแดกอีกหน่อยหนึ่งมันนัวแล้วล่ะแต่ป้าอยากได้ ปลาแดกอีกจักหน่อยอืม จ้า ป้ามักจังซี่ ป้ามักปลาแดกป้าก็เติมปลาแดกเข้าไปแล้วแต่ผู้มักเด้อมักไผมักมันเด้อพ่อแม่พี่น้องอืมของป้าบ่มีสูตรเด้อว่าต้องใส่อันนั้นเท่านี้อันนี้เท่านั้นเด้อ ป้าบ่มีสูตรจังซั่นอืมป้าก็ใส่ลงไปกะเมือง น้ำหน่อยน้ำหลายปริมาณค่ะป้าก็ใส่เลยอืม จั่งใดซิมอีกซิมอีก อืมเฮาอย่าเฮ็ดเค็มหลายเด้อค่ะถ้าเฮาเฮ็ดเค็มหลายเดี๋ยวอัน ปลาตะนิดเวลายังจืดเฮาสิซดบ่ได้อืม พวกมื้อนี้พอแล้วค่ะ พอแล้วพอแล้ว เวลามันจืดเฮา เฮาสิซดบ่ได้ซดน้ำมันบ่ได้ เฮาต้องเฮ็ดอ่อนเอาไว้จักหน่อย อันนี้เติมอันนี้จักหน่อย เออ ก็คือว่า อันยามร้อนนี่สิเป็นรสหนึ่งคันยามเย็นก็สิเป็นอีกรสหนึ่ง จ้ะ อ่าทีนี้ ได้แล้วโอเคแล้วโอเคแล้วอ้าว ค่ะ เฮาปิดไฟได้เนาะจ้ะ สุกแล้วสุกแล้วเปื่อยหลายมันสิบ่แซ่บ อ่า ปิดไฟ ค่ะ ร้อนเนาะ นี่ แกงผักอีฮุม แกงมะรุมมะตุ้ม นี่ เป็นไดผู้ท่านผู้ชม อยากกินกับป้าบ่ กินกับข้าวฮ้อนๆ แซ่บหลายเด้อ นี่อืม นี่ค่ะ เอฟ ซี ท่านผู้ชม ค่ะ มากินนำกันค่ะ มากินนำกันฮ้อนๆฮ้อนๆจ้ะ